สายหวานห้ามพลาดค่ะ ใครชอบของหวานนะคะ วันนี้ต้องติดตามเลยค่ะ คอลัมน์กินกับลุง วันนี้ลุงดุลพาไปตะลุย 3 ขนมหวานเจ้าดัง 3 พื้นที่ ที่ไม่ได้แค่อร่อย แต่ยังหายากสุดๆด้วยค่ะ เริ่มที่หวานแรกโรตีสายไหมแม่ป้อมอยุธยาค่ะ เป็นความอร่อยระดับตำนาน เปิดให้จองเดือนละ 2 ครั้งเท่านั้น ใครช้าก็ต้องอดกินแน่ๆค่ะ โดยโรตีแต่ละห่อนั้นนะคะ สายไหมก็จะหวานหอม การันตีด้วยรางวัลมิชลินด้วยค่ะ สำหรับหวานที่ 2 ก็คือพอไพลินข้าวเหนียวมูนที่หัวหินนั่นเองค่ะ ข้าวเหนียวหอมมัน มูนสดใหม่ทุกวัน อร่อยทุกหน้า ทั้งสังขยาปลาแห้งหรือกุ้ง ขายหมดในชั่วโมงเดียวค่ะ และหวานที่ 3 หวานสุดท้ายที่ลุงดุลนำเสนอวันนี้ก็คือขนมแม่อู๊ดตลาดหนองมนค่ะ เป็นขนมไทยโบราณรสมือแม่ ทั้งหม้อแกงโบราณ ข้าวฟ่างเปียก ตะโก้ไส้ต่างๆ หอมหวานจนต้องบอกต่อเลยค่ะ ลุงดุลบอกด้วยนะคะว่าสามหวานนี้ไม่ได้มีดีแค่อร่อย แต่ต้องอดทนรอและออกเดินทางถึงจะได้สัมผัส ถ้าใครผ่านไป 3 ที่นี้ก็ต้องลองแวะดูนะคะ ลุงดุลบอกว่ารับรองไม่ผิดหวังค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในกินกับลุงครั้งหน้า ลุงดุลจะพาไปกินที่ไหน ติดตามได้ที่ ThaiTabloid.com ค่ะ